เพื่อนนิ่มเขาน่ารักนะ เขาสั่งเซซามิ-เอส งาดำของกิฟฟารีน ไปดูแลคุณแม่ เซซามิ-เอส งาดำของกิฟฟารีนเขาเป็นสูตรเข้มข้น เขาให้งาดำตั้งสามสิบเท่าเนี่ย แล้ว เอ่องาดำถ้าเกิดเราไปซื้อมาคั่วเองเนาะ มันจะเป็นการผ่านความร้อน ทำให้คุณประโยชน์ประสิทธิภาพของงาดำ ลดลงแทบจะไม่มีเลยเนาะ แต่ว่าเซซามิ-เอส งาดำของกิฟฟารีนนี่นะ เขาเป็น สารสกัดอยู่ในรูปของแคปซูล ซึ่งเขาจะให้คุณประโยชน์ประสิทธิภาพอย่างครบถ้วน และที่สำคัญนะที่เขาทำมาในรูปของแคปซูลเพราะอะไร เพราะว่าเออ เราจะได้รับประทานอย่างสะดวกแล้วก็ เราพกพาง่ายเนาะ งาดำนี่นะ เขานอกจากจะช่วยในเรื่องของกระดูกข้อแล้วเนาะ เขายังช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง ลูกค้า ที่ว่าเขาเป็นเหน็บชาแขนขาอ่อนแรงเนาะเออ ตัวนี้เนาะ ถ้าเกิดใครเป็นแล้วเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคมากเลยเนาะในการเคลื่อนไหวของร่างกาย ในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆของเราน่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงสมอง เอาที่มันง่ายๆสะดวกสบายก็ตัวเซซามิ-เอสเนี่ยดำเนี่ยเนาะ และเขาก็ยังช่วยบำรุงตับบำรุงหัวใจและก็ควบคุมคอเลสเตอรอลป้องกันคอเลสเตอรอลไขมันไขมันความดันเบาหวานเนาะทำให้เลือดไหลเวียนสะดวก แล้วเขาก็จะบำรุงหัวใจ ป้องกันการเกิดโรคร้ายอืม การที่เรา จะรับประทานอะไรเนาะเราก็ต้องเลือกเลือกเอ่อดูคุณประโยชน์ประสิทธิภาพอย่าง คุ้มค่าและไม่แพงต้องประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยนะอ้อนิ่มจะบอกอีกนิดนึงนะเซซามิ-เอส งาดำของกิฟฟารีนเนี่ยเขาไม่ใช่ยาเขาเป็นอาหารเสริม เพราะฉะนั้นเราจึงรับประทานได้อย่างปลอดภัย ไม่มีผลอันตรายใดๆต่อไตและมีอย.